แป๊บนึง ดึงก่อน แป๊บนึงนะ ดึงไว้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องกิจเคทีนะ ตอนนี้เนี่ยผมกับน้องกุมารเนี่ยก็เดินทางมาที่ป่านะพี่ๆนะ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เดี๋ยวพวกผมสองคนเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปหาไอ้สมิงตัวนั้นนะที่ว่ามันทำกับน้องกุมารในวันนั้นนะ จะไปคุยกับมันหน่อยนะพี่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาหลายวันเนี่ย ยังหาตัวน้องของน้องกาไม่เจอนะ ผมคิดว่าถ้าไปคุยกับเจ้าไอ้สมิงหน่อยอะเดี๋ยวเผื่อจะได้เรื่องกลับมานะพี่ๆยังไงเนี่ยผมกับน้องกุมารเนี่ยก็จะรีบเดินทางมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็ไม่สบายกันด้วยนะ เนื่องจากว่าฝนเนี่ยมันตกนะพี่ๆเราก็ตากฝน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองคนกันด้วยนะครับไปกันครับ ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยยังไม่เจอตัวมันนะคิดว่าจะไปพักที่กระต๊อบสักครู่หนึ่งก่อน เพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นหวัดด้วยนะ แต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นไข้ด้วยแล้วก็ส่วนน้องกุมารเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัดอย่างเดียว ได้ปะ
ได้
ก็เดินลงไปด้านล่างเลย ข้างหน้ามันจะมีทางลงอยู่ ไม่ได้มากระต๊อบนานแล้ว ไม่รู้ว่าจะ นอนได้อีกเปล่า ไป มีคนอยู่ป่ะด้านล่างกุมาร ไม่มีนะ ไป แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยวดูก่อน เผื่อ มีพวก สัตว์มีพิษเลื้อยคลานเยอะ เพราะไม่ได้มานานแล้วเผื่อมันนอนแถวเนี้ย เช็คดูก่อน ระวังนะ ขึ้นมาไม่น่าจะมี งั้นเดี๋ยวพวกผมสองคนเนี่ยจะนั่งพักกันก่อนนะ เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะดึงไป แป๊บนึงนะ ดึงไว้ก่อน ได้ แบบนี้ ได้ไหม
ได้
เก็บไว้บนเปลอันเนี้ย ระวังตก รอนี้ก่อนนะ ครับตอนนี้ก็ ผมกับกุมารก็นั่งพักนะพี่ๆ เพราะว่ามันก็เริ่มใกล้จะมืดละมันเป็นช่วงเวลาที่5 โมงแล้วนะ เกือบเกือบ6 โมงแล้วประมาณ5 โมงกว่า ด้านบนก็จะมีเสียงพวกสัตว์ป่าเยอะหน่อยนะพี่ๆ ก็จะเป็นจากฝั่งนู้น ก็ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ก่อไฟไว้ละ อยู่ด้านหน้านู้นเลย ด้านบนเนี่ยเสียงพวกแมลงในป่าเยอะมากนะ ค่อนข้างจะดังเลย
มีหญิงสาวอะไรแอบมองเราอยู่ข้างบนนะ
มีอะไรนะ
หญิงสาวอะไรแอบมองเราอยู่ด้านบนนะ
มีหญิงสาวแอบมองอยู่ด้านบน รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
แล้ว เข้ามาดีไหม
ไม่ดี
ต้องทำยังไงปะเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะดูให้ว่า
จะขึ้นไปดูให้เหรอ แล้วมันจะทำอะไรเปล่า
มันไม่กล้าทำอะไรหนูหรอก
ลองดูนะเอามีดไปด้วย เนี่ยถ้ามีอะไรจะโกนมานะ กุมารจะขึ้นไปดูนะเพราะว่า กุมารบอกว่ามันเนี่ยไม่ เป็นเหมือนจะเป็นพวกวิญญาณนะพี่ คงไม่กล้าทำอะไรกุมารนะเพราะกุมารรู้สึกสัมผัสได้นะ อยู่แถวด้านบนนั้นเหรอ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็รอแค่กุมารเนี่ยกลับลงมานะเพราะว่า กุมารเนี่ยเดินทางขึ้นไปละ เหมือนกุมารบอกว่าจะอยู่แถวด้านบนนู้น ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทำอะไรกุมารได้นะถ้าเกิดว่ากุมารสัมผัสได้ขนาดนี้เนี่ย เหมือนว่าจะอยู่ตรงนั้นนะพี่ๆเห็นไหม พี่ลองสังเกตตรงนี้นะ
มาทำอะไรตรงนี้ เราจะขายต่อ
เหมือนเสียงเนี่ยจะมาจากตรงนั้นนะ
ไม่ต้องมาดูนะ แค่ยังรู้ อ๋อ พี่ มาทำอะไรที่เนี่ย มึงไปไหน มึงตัวเหี้ยอะไร มึงคือวิญญาณที่กูเจอวันนั้นเหรอ ที่มึงหนีกูไปอะวันนั้นอะ วิญญาณวันนั้นอะ มึงหนีกู
ผมจะพยายามพูดแบบเงียบๆนะเพื่อให้พี่ๆเนี่ย
ไปไหม
ได้ยินถึงเสียงด้วยนะเพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะเบานะ
มึงก็กูก่อนเหรอ ต้องมาทำนั่งดูมา มึงชี้กูเหรอวะ งานเด็กกินเหรอ มึงกินไม่ได้ เหรอมึงกินกูเหรอ มึงกินกูไม่ได้หรอกฮะ มึงเด็กมันก็ไม่ได้หรอก มึงเด็กกูไม่ได้หรอก ถ้ามึงจำตัวกูได้แล้วมึงจะโทรมา มึงจำตัวกูแล้ว ถ้ามึงจำตัวกูแล้วมึงโทรมา มึงกลับไป
เหมือนว่าจะเดินลงมานะ เท่าที่เห็นเนี่ย เป็นยังไงบ้างกุมาร
มันเป็นไร
กลับไปยัง
ยัง มันนั่งแอบดูเราอยู่เนี่ย
ระวังมีดนะ พอจะรู้เหตุผลที่มันมาใช่ไหม งั้นเดี๋ยวให้กุมารเล่าดีกว่าว่ามันเนี่ยมาทำอะไรนะ กุมารเล่ามาหน่อยว่ามันเป็นใครมาจากไหน
มันเป็นหญิงสาวที่เป็นวิญญาณ มันจะหาผู้ชายที่มีอายุ
ที่มีอายุ
มันจะกินอายุ น้อยๆแล้วก็มันจะอายุน้อยแล้วก็ มันจะกินอายุน้อยๆคนอื่น
คือมันจะกินคนที่อายุน้อยๆใช่ไหม ใช่คนเดียวกับ ตัวเดียวกับที่เห็นตรงนั้นเปล่าไม่รู้นะเหมือนว่า มันเนี่ยจะกินอายุคนใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคืนนี้เนี่ย เราเนี่ยต้องระวังแล้วแหละไม่รู้ว่ามันจะลงมาเปล่า
ไม่กล้าลงมาหรอก มันมีกูอยู่
เป็นไรมันถึงไม่กล้าลงมา
มันจะจับ กูแล้วมันจะทรมาน
อ๋อมันจับกับกุมารไม่ได้ใช่ไหม คือมันกลัวแบบ กุมารใช่ป่ะ กุมารบอกมันเนี่ยไม่กล้าที่จะลงมาตรงนี้นะมันได้แค่แอบดูจากด้านบนนะพี่ๆเพราะว่ามันเนี่ย รู้สึกว่า ไม่สามารถแตะต้องกุมารได้แล้วก็ กุมารเนี่ยมี ของคอยช่วยเหลือตัวเองอยู่นะ ยังไงเนี่ยผมกับกุมารเนี่ยคืนนี้ จะก่อไฟไว้เยอะๆหน่อยนะแล้วก็ จะคอยดูเพื่อผมเนี่ยจะคอยดูมันเนี่ยเพื่อว่า มันเนี่ยจะแอบลงมานะยังไงเนี่ย เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ไปก่อไฟกันต่อนะฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ